Chakkham S three from Thailand.
ครับ โรงเรียนจักรคำคณาธรจังหวัดลำพูน เรามุ่งเน้นการพัฒนาความเป็นเลิศทางด้านวิชาการ เราได้มีการพัฒนาห้องเรียนและห้องปฏิบัติการหุ่นยนต์ที่ทันสมัยมาตรฐานสากล สอดคล้องกับนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ นอกจากนั้นนะครับ ทางโรงเรียนยังได้มีการพัฒนาหลักสูตรและครูผู้สอนในด้านการเขียนโปรแกรมอย่างต่อเนื่อง ตลอดจนส่งเสริมและสนับสนุนให้ผู้เรียนมีความพร้อม เพื่อมุ่งสู่เป้าหมายในการศึกษาต่อในระดับอุดมศึกษาต่อไป
ศูนย์หุ่นยนต์โรงเรียนจักรคำคณาธรจังหวัดลำพูน ได้ดำเนินกิจกรรมพัฒนานักเรียนด้านการเขียนโปรแกรมควบคุมหุ่นยนต์และระบบอัตโนมัติมาไม่น้อยกว่า สิบ ปีแล้วนะคะ โดยเรามีวัตถุประสงค์เพื่อพัฒนานักเรียนด้านการออกแบบ และสร้างนวัตกรรมเทคโนโลยีหุ่นยนต์แบบครบวงจรเลยค่ะ เรามีห้องปฏิบัติการด้านหุ่นยนต์ และอุปกรณ์การเรียนรู้อย่างหลากหลาย อย่างเช่น ชุดสมองกลไมโครบิต ชุดสมองกลคิดไบรท์ชุดสมองกลเลโก้ไมสตอม อี วี ทรี บอร์ดการเรียนรู้ Arduino ไอ พี เอส ที Microbox อากาศยานไร้คนขับ หรือโดรนนะคะ แล้วก็มี Left Robotics เป็นต้นนะคะ นอกจากนี้แล้วเนี่ยทีมหุ่นยนต์ของเราก็ยังได้เข้าร่วมการแข่งขันทั้งในประเทศและต่างประเทศเป็นประจำต่อเนื่องทุกปีเลยค่ะ
กระผมได้เข้าร่วมชมรมหุ่นยนต์ตั้งแต่กระผมศึกษาอยู่ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง ดังนั้นกระผมจึงได้รับความรู้ความสามารถและประสบการณ์ต่างๆ มากขึ้นในทุกปี ไม่ว่าจะเป็นทางด้านการเขียนโปรแกรม ทางด้านการออกแบบหุ่นยนต์ การคิดแบบมีตรรกะ ทักษะกระบวนการทำงานเป็นทีม และสิ่งที่ผมภาคภูมิใจเป็นอย่างมาก คือการสร้างชื่อเสียงให้แก่โรงเรียนและจังหวัดของเราครับ
กระผมได้ฝึกกระบวนการทำงานร่วมกันเป็นทีม การสื่อสารกันระหว่างคนในกลุ่ม เพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่มีประสิทธิภาพและก็ออกมาดีที่สุด และผมก็ได้นำทักษะกระบวนการออกแบบหุ่นยนต์สมองกลไปใช้ในการสร้างสรรค์นวัตกรรมต่างๆ จนผมเองได้รับทุนโครงการวิศวะปัญญาเลิศ คณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ซึ่งเป็นทุนเต็มจำนวนปีละ แปดหมื่น บาทอีกด้วยครับ
กับผมได้เรียนรู้ทักษะการคิดวิเคราะห์อย่างเป็นระบบ มีความสามารถในการวิเคราะห์สถานการณ์ ซึ่งมีการนำความรู้ความสามารถมาใช้ในการวางแผนเพื่อแก้ไขปัญหา ซึ่งทำให้สามารถแก้ไขปัญหาได้อย่างมีประสิทธิภาพครับ
กระผมมีความสนใจในการเขียนโปรแกรมมาตั้งแต่เด็ก พอผมได้เข้ามาเรียนโรงเรียนจักรคำคณาทรจังหวัดลำพูน ผมได้เข้าร่วมทีมหุ่นยนต์ของโรงเรียน และได้รับความรู้ความเข้าใจต่างๆ จากคุณครู พี่ๆ ที่อยู่กันเป็นครอบครัวแบบพี่สอนน้องเพื่อนสอนเพื่อนครับ